สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็ได้สมุดเล่มใหม่มานะครับ ใช่ก็ จัดเลยแล้วกันนะครับรูปแรกในสมุด เล่มใหม่นะฮะ ก็ตอนที่ผมร่างข้างบนเนี่ยผมไม่ได้กดถ่ายเอาไว้นะครับต้องขอโทษด้วยนะครับโดยภาพนี้เนี่ยผมจะมาทดลองวาดสีนะครับเพราะว่าไม่ได้วาดสีมานานมากแล้วนะ ก็ปกติก็จะวาดแต่ขาวดำนะครับเพราะว่าขี้เกียจลงสีนั่นเองนะครับผมอีกอย่างก็คืองบน้อยนะฮะ คือจะ ขี้งกนะครับ <laughs> ไม่ค่อยชอบใช้สีเพราะเดี๋ยวกลัวสีจะหมดนะครับผม ใช่ ก็วาดต่อไปเรื่อยๆนะครับผมเดี๋ยวตรงนี้ผมขอสปีดเลยนะครับผม ไป ก็ระหว่างนี้คือผมร่างเสร็จแล้วนะครับกำลังจะทำการลงสีนะครับแล้วก็จะทำการ ลบเส้นดินสอเนี่ยออกเพื่อที่จะให้ลงสีได้เรียบเนียนมากขึ้นนะครับจะได้ไม่เห็นไอ้ รอยดินสอดำๆมันจะสวยกว่านะครับแต่ ผมเพิ่งลงสีครั้งแรกเนาะคือยังไม่รู้ทริคอะไรต่างๆนะครับ อาจจะไม่ค่อยสวยก็ ไม่เป็นไรนะครับไม่สวยไม่ว่ากันนะครับ ก็ใช้สีเนื้อกับสีส้มแล้วก็สีชมพูนะครับในการลงสี เนื้อของผมนะครับก็จะมี ลงสีแดงบ้างแต่สีแดงผมไม่ค่อยชอบใช้เพราะว่ามัน จะแดงเกินไปนะ สีแดงถ้าผมจะใช้คือผมจะใช้ในส่วนของผู้หญิงมากกว่านะครับแต่อันนี้ผมมาใช้เป็น ทรงผมนะครับตรงผมตรงเนี้ยใช่นะ แล้วจากนั้น ผมก็ใช้ ปากกาตาเส้นนะครับแท่งละ20 บาท ด้ามละ20 บาทจาก ร้านเครื่องเขียนข้างบ้านนั่นเองนะครับก็พูดไม่ชัด พูดติดขัดก็ขออภัยด้วยนะ คือปากกาด้ามนี้เนี่ยผมได้มาในราคา20 บาท แล้วมันใช้เขียนทับสีไม่ได้เว้ยพอมันเขียนทับสีแล้วมันจะ ไม่ไหล ก็ เดี๋ยวถ้ามีงบผมจะไปซื้อด้ามละ50มันจะได้ใช้มีประสิทธิภาพมากกว่านะครับใช่ อันนี้ก็ลงสีเสื้อแล้วนะครับผมใช่ใช้สีเทานะฮะส่วนของฮูดก็จะใช้เป็น สีส้มนะครับ ก็ระหว่างนี้ก็ฟังเพลงเพราะๆไปก่อนแล้วกันนะครับผม
Christmas song.
ก็ในส่วนนี้ผมก็จะมา ลงสีในส่วนของกางเกงนะครับ ก็จะเป็น กางเกงยีนสี ฟ้าๆนะครับที่เป็นกางเกงยีนขาสั้น ใช่ แล้วก็ถกขากางเกงขึ้นมานะฮะ ผมก็จะใช้ ยางลบขาก่อนเพราะ เดี๋ยวผมจะลงสีเนื้อต่อนะครับเป็น ส่วนขาด้านล่างนะ ในส่วนกางเกงผมก็จะใช้เป็นสีฟ้านะครับก็เกลี่ยเอานะครับไม่ต้องเอา เข้มมากนะครับเดี๋ยวมันจะไม่สวยนะครับเพราะเดี๋ยวมันจะแก้ยากนะครับถ้าลงเข้มไปก่อนครับก็นักวาดทุกคนก็รู้ๆกันอยู่นะเนาะ แล้วก็ใช้สีฟ้าที่อ่อนกว่านะครับ ผมจะบอกว่าสีเมื่อกี้ไม่ใช่สีน้ำเงินนะเป็นสีฟ้าที่แบบเข้มขึ้นมานิดนึง อันนี้ก็คือสีฟ้าของที่ ของ ไม่ต้องพูดแล้ว นี่อันนี้ถึงจะเป็นสีน้ำเงินนะครับใช่ ก็ใช้สีน้ำเงินเก็บพวกขอบไปนะฮะ แล้วหลังจากนั้นก็จะมีการใช้สีเทามาเพิ่มนิดนึงนะครับ ลงสี ขาเสร็จแล้ว ต่อไปก็จะไปลงที่มือนะครับ ใช่แล้วก็ลงเสร็จแล้วก็จะใช้ปากกามาตัดเส้นทีนะครับ กันลืมไว้ก่อนนะครับใช่ครับ ในส่วนข้างล่างเนี่ยผมยังไม่ได้ตัดเส้นเลยนะครับนี่ตรง ขอบกางเกงผมยังไม่ระบายสีเลย ก็มาเก็บงานก่อนนะฮะแล้วค่อยตัดเส้นทีหลังนะครับผม
Looking for Santa with lights. Those are the memories I still remember. Then I became a man, lost sight of who I
ตรงนี้ผมว้าไปวาดรองเท้ามา เพราะวาดไม่เป็นต้องไปดู reference ใน Google เอานะครับ แล้วก็จะมีการ มาเก็บงานด้วยสีเมจิกนะครับอันนี้เขาเรียกสีอะไรไม่รู้แต่ผมเรียกสีเมจิก ก็น่าจะใช่แหละเนาะ ก็เก็บรายละเอียดต่อนะครับผม ก็ ฟังเพลงเพราะๆไปก่อนแล้วกันนะครับตอนนี้นะ
Song.
เดี๋ยวตอนนี้ผมจะทำการวาร์ปไปตรงลงพื้นข้างล่างเสร็จเลยแล้วกันนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้คลิปมันยาวเกินไปนะครับผม ตรงนี้ก็วาร์ปมาแล้วนะครับ ลงสีพื้นด้านล่างเสร็จแล้วนะครับ เฮ้ยเหนื่อย คือทุกคนรู้ไหมผมพากแค่นี้ผมก็เหนื่อยแล้วนะเพราะอยู่ในห้องนะไม่ได้เปิดหน้าต่างคือแบบถ้าเปิดหน้าต่างคือเสียงข้างนอกจะรบกวนนะ ก็คืออยู่ในห้องแบบนี้มัน อบอ่ะเนาะมันจะร้อนนะ ใช่ กลับเข้าเรื่องกันต่อเลยนะฮะ <laughs> ไม่พูดพร่ำทำเพลงนานนะ ไป ในส่วนของนกตัวนี้เนี่ยผมตั้งใจที่จะวาดเป็น นกแก้วฟอร์พัดนะครับแต่ ดูไปดูมาแล้ว <laughs> ไม่ใช่ว่ะตัวใหญ่เกินนะ อีกอย่างคือนกแก้วฟอร์พัดคือหางมันไม่ใหญ่หางมันไม่ยาวและหางมันก็จะไม่บานขนาดนี้นะครับใช่ นี่เป็นนกอะไรก็ไม่รู้ไปแล้วเป็นนกทวิตหรือเปล่าน่าจะได้อยู่แหละนะ แล้วก็ผมก็จะใช้สีเทาที่เป็นสีเมจิกเนี่ยมาเก็บรายละเอียดที่เสื้อก่อนนะครับ เพราะมันดูไม่ smooth นะฮะ ก็วาดไปฮะตามใจฮะ จะได้ไม่เครียดนะครับผมใช่ ในส่วนของท้องฟ้านะครับผมก็มีการแวะไปเอาสีน้ำมานะครับเพราะขี้เกียจนะฮะสีน้ำมันระบายท้องฟ้าได้ ง่ายที่สุดแล้วนะครับ ใช่ แล้วคือถ้าผมใช้สีไม้เนี่ย คือท้องฟ้ามันจะสีมันจะเด่นเกินไปสีมันจะเข้มเกินจนเกินไปนะครับแต่ถ้าเราระบายอ่อนเนี่ยมันจะไม่ค่อยสวยนะครับ ผมก็เลยทำการไปจิกสีน้ำมานะครับ ก็ลงไป ไม่ต้องลงเข้มนะครับเดี๋ยวมันจะไม่สวยแล้วนะครับใช่ ผมก็ลงเบาๆไป ลงน้ำหนักไม่ต้องเข้มมากนะครับแต่สีน้ำคือ คนใจร้อนจะไม่ค่อยถูกใจเพราะจะต้องรอให้มันแห้งก่อนมันถึงจะลงได้ใช่ ผมก็ไม่ค่อยชอบใช้สีน้ำเพราะว่ามันต้องรอให้มันแห้งนั่นแหละ นะ ก็พอรอให้สีมันแห้งแล้วก็มาวาดต้นไม้กันนะครับผม ก็วาดไป ตามจินตนาการของผมไปนะฮะ
Christmas, I feel joy, and I turn back to a boy. The answer is to stay young forever. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This
พอลงสีต้นไม้เสร็จแล้วก็มาเติมใบกันเลยนะครับผม ก็จะใช้เป็นสีอ่อนก่อนค่อยไล่เป็นสีเข้มๆนะเพราะตรงนี้ผมใช้สีไม้เขาไม่ได้แล้ว แล้วก็มีการมาเก็บรายละเอียดที่หญ้าด้วยนะครับผมพอเสร็จมาก็จะประมาณนี้นะครับตรงนี้ผม ลืมไปผมไม่ได้ถ่ายเป็นแนวนอนนะผมถ่ายเป็นแนวตั้งก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะมันก็เลยเป็นแบบนี้นะครับ นี่ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ใช่ เดี๋ยวไปดูรูปเต็มกันเลยนี่นะครับ เป็นรูปเต็มนะครับ ก็จะประมาณนี้ไม่สวยไม่ว่ากันเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันแต่เพียงเท่านี้นะครับ เอาไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ
A Christmas song. The Christmas tree's on fire. Santa's holding the lighter. My parents are both liars.